ครับผมก็สวัสดีครับ นี่นะครับ เช้านี้นะครับตะวันสาดแสงมานะครับ ผมเป็นเวลาประมาณผมมาถึงน่าจะประมาณ เจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงเห็นจะได้นะครับ อ่าทีนี้ว่าเมื่อตอนคลิปก่อนนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ จบไปนะครับ กับ ภาพบรรยากาศนะครับ ทีนี้นะครับ อพอ พอพี่เขา หว่านหว่านเสร็จนะครับ จากคราวที่แล้วเรานะครับผม และทีนี้มันเกิดฝนตกนะครับ พายุเข้าหนักเลยนะครับผมเอ่อเป็นเวลา สองสาม วันเลยนะครับ ติดกันเลยนะครับ ฝนลงไม่ขาดสายเลยนะครับผมทำให้พี่ๆนะครับ แล้วก็พี่หมูนะครับ ที่เขาหว่านหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวลงไปแล้วนะครับผมต้องมาทำการสูบน้ำออกกันจ้าละหวั่นเลยนะครับผมแต่ เมื่อตอนที่ฝนตกหนักๆอย่างนั้นนะครับ ผมไม่สามารถจะเดินทางเข้ามาในที่นาของพี่เขาได้นะครับผมเนื่องจากไม่ชำนาญด้วยสองอาจจะมาเป็นภาระพี่เขานะครับเพราะพี่ก็ต้องมาช่วยเหลือผมนะครับผมอาจจะไปตกท้องไร่ท้องนาท้องท้องร่องตรงนี้ก็ได้นะครับผมเลยไม่มีโอกาสได้เข้ามานะครับและพี่เขาเขา เดินทางมากันนี่ วันหนึ่งนี่จะมากัน สามสี่ รอบเลยนะครับผมเพื่อสูบน้ำออกเพราะว่าไม่งั้นข้าวที่เขาหว่านไปอ่ะมันจะเน่าครับผมแต่ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับเพราะว่าด้วยด้วยพละกำลังนะครับด้วยความสามารถของพี่ๆเขาจริงๆนะครับที่ทุ่มเทนะครับ มากันหลายรอบมากต่อหนึ่งวันนะครับฝนตก พายุเข้าประมาณสามวันนะครับสามวันติดๆนะครับพี่เขาว่ามาดูแล น้ำท่าในนาเขาไม่ขาดเลยนะครับผม และเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับเพราะตอนนี้มันสามารถเข้าไปดูได้แล้วนะครับผม ครับผมและตอนนี้นะครับ ก็เดินทางมาเกือบจะถึงนาตรงของนาพี่หมูแล้วนะครับผม ก็มาจอดที่ดงกล้วย ที่เดิมนะครับโอ้โหผมมานี่นะครับเหมือนผมเป็นเจ้าของเจ้าของไร่เองนะครับไร่สวนเองเลยนะครับผมเพราะว่ามีของฝากนักกอล์ฟแน่นอนวันนี้นี่แอบไปเห็นมา ตีนิ้ว <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับนี่มาไม่เสียเที่ยวแล้วนะครับรอบนี้มีของฝากนักกอล์ฟอีกแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็รอบนี้นะครับนี่ มี อาร์ พี จี ด้วย หัวปี <laughs> เดี๋ยวสอยกลับไปให้หมดนะครับผมเอา อาร์ พี จี ไปแกงซะเลย <laughs> เอ๊ะเราทำเหมือนเหมือนเป็นของเราเองเลยนี่ อันนี้ จะเรียกว่าไงดีนะ อืมของฝากนักกอล์ฟครับผม โอ้ว้าว แต่อันนี้มันอันใหญ่เหลือเกินอ่ะ อืมเราคงกินไม่หมดแน่อันนี้ปล่อยไว้เป็นของฝากนักกอล์ฟรอบหน้าแล้วกันนะครับผมให้มันเก็บติดต้นมันไว้บ้างครับโหเพียบเลยครับตรงนู้นก็มีครับ นู่น นู่นนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่ง โอ้ข้างในก็มีอีกนะครับโอ้โห ผมตัดสินใจถูกจริงๆครับวันนี้ที่ที่มาเข้ามานะครับผมเพราะว่าของฝากเพียบเลยนะครับ แล้วมาไม่มีใครอยู่แล้วด้วยตอนนี้เป็นเวลาของนักกอล์ฟแล้วครับผมติ๊กกิ้ว และขณะนี้นะครับ และขณะนี้นะครับผมเดินทางมาถึงนาพี่หมูแล้วนะครับผมนี่นะครับ <coughs> ก็จะเป็น ข้าวนะครับ ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับที่เห็นกันเนี่ยนะครับผมไกลสุดลูกหูลูกตานู่นเลยนะครับผมเป็นของพี่หมูนะครับผม ที่ผมเดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับเข้ามาก็ดีใจนะครับที่เห็นว่าจากตอนแรกที่ทำกันนะครับมันเป็นแบบ ดินเปล่าๆนะครับตอนนี้มันปกคลุมไปด้วยนะครับพระแม่โพธิ์ศพแล้วนะครับผมเป็นข้าวนะครับที่ขึ้นมานะครับ ปกคลุมผืนดินที่ทำไว้นะครับทั้งตีทั้งย่ำนาทำเทือกทำร่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ตอนนี้เป็นข้าวแล้วนะครับพระแม่โพธิ์ศพได้ เกิดขึ้นที่นาแปลงนี้ของพี่หมูแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับ พอพี่หมูเขาไม่เห็นเขาก็มีรอยยิ้มนะครับ แล้วก็จะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพนะครับแล้วเดินไปให้ท่านชมนะครับผมว่าตอนขึ้นมา <coughs> ลักษณะนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับพี่เขาก็เริ่มยิ้มแล้วนะครับผมหลังจากที่เขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาเป็นระยะเวลาอาทิตย์กว่าๆนะครับผมบุเบิกนะครับฝ่าฟันนะครับกว่าจะเป็น พระแม่โพธิ์ศพขึ้นมาแบบนี้นะครับกว่าจะเป็นข้าวนะครับให้พวกเราแบบนี้นะครับดูนะครับตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มขึ้นมาหน่อยๆนะครับผมผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ <laughs> ว่าว่าขึ้นมาแบบนี้เขาเรียกยังไงแต่ผมเห็นแล้วผมก็ก็ยิ้มแล้วครับเพราะมันสวยดีครับผม และยิ่งถ้าเกิดอีกสักพักหนึ่งพี่ๆเขาบอกนะครับถ้ายิ่งขึ้นมากกว่านี้นะครับ โอ้จะยิ่งมันยิ่งสวยเลยครับจะขึ้นเสมอเสมอกันสวยเลยนี่นะครับยันตรงนู้นเลยนะครับนู่น นู่นตรงนู้นนะครับที่ผมเคยนั่งรถเขาเรียกรถอะไรรถกระแทะรถต๊อกแต๊กอะไรนะครับผมนู่นครับมันก็เขียว ชอุ่มไปหมดเลยนะครับผมนู่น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 โอ้โห นี่ขนาดไม่ไม่ใช่นาของผมเองผมก็ยังรู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าพี่ๆเขาเหนื่อยกันจริงๆนะครับผม ทำหลายต่อหลายอย่างมากนะครับต่อวันนะครับเห็นไหมครับมันเขียวสุดลูกหูลูกตานู่นไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นต้นน้อยๆนะครับที่ขึ้นมาผมก็ไม่ค่อยกล้าลงไปมากนะครับเดี๋ยวไปเหยียบไปเหยียบ ข้าวเขานะครับผมเดี๋ยวมองทางก่อนนะครับว่าผมจะลัดเลาะ ไปทางไหนได้แต่เห็นแล้วลองดูลองดูนะครับ ไม่มีใครอยู่ครับผม เราเราก็บุกเองเลยฮ่าฮ่า แต่อย่าไปเหยียบข้าวเขาก็แล้วกันนะครับ เพราะกว่าพี่เขาจะทำได้เหนื่อยจริงๆนะครับผม นี่นะครับแล้วเขายังต้องต้องดูแลกันต่อไปนะครับ ในระยะเวลานี้ นับจากนี้ไปนะครับอีกประมาณสัก ร่วมร่วม ร่วมร่วมสามเดือนนะครับ เห็นพี่เขาว่าอย่างนั้นนะครับที่ว่าต้องดูแลอีกนะครับน้ำท่านะครับที่เขาต้องมาคอยสูบเข้า สูบออกเยอะไปก็สูบออกไม่มีน้ำสูบเข้านะครับแล้วก็เรื่องของน้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับต่ออาชีพเกษตรกรชาวนาที่นี่นะครับผมผมก็ จะคอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ขึ้นมาหน่อยนึง ผมก็ดีใจแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ข้าวแต่ละปีเขาต้องมาลุ้นกันนะครับว่าราคานะครับ ตอนจะเก็บเกี่ยวเนี่ยราคาเป็นยังไง ผมอยากทำให้เห็นนะครับตั้งแต่คลิปแรกๆที่ผมเคยเคยเล่าให้ฟังนะครับผม ว่าผมมาเจอแล้วผมผมอยากถ่ายทอดเรื่องราวนี้ออกไปจริงๆนะครับผมสะท้อนให้เห็นว่า เขาเหน็ดเหนื่อยกันแค่ไหนนะครับอยากให้ ราคาข้าวครับ มันดีดขึ้นหน่อยครับผมดูจาก จาก สารคดีบ้างจากอะไรบ้างนะครับ ยังไม่เท่ากับผมลงมาเห็นแบบนี้นะครับแล้วแล้วพี่ๆเขาที่เขาทำล่ะครับ เขาจะเขาจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนนะครับผม ก็มาคอยลุ้นอีกนะครับว่าราคาข้าวจะขึ้นไหม คนรับซื้อจะซื้อในราคาเท่าไหร่ แต่ข้าวที่เขาทำมันก็มีคุณภาพทุกครั้งนะครับที่เขาทำนะครับผมเขาตั้งใจกันทำทุกครั้งนะครับทีมงานเขาที่เขาทำกันตั้งแต่แรกๆเหน็ดเหนื่อยมากนะครับผมเห็นแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมที่ผมมาเนี่ยอากาศมันดีนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนเพราะว่าหนึ่งผมมาเช้านะครับแต่เช้าของผมนะครับผม ยังเป็นสายของพวกเขาเลยครับเพราะว่าเขาทำกันตั้งแต่เช้าน่ะจนเสร็จไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือผมที่เดินทางมาเพื่อเก็บภาพบรรยากาศ มาให้ชมกันนะครับผม บุกตะลุยเข้ามานะครับ ถึงตรงนี้แต่ถ้าเกิดเป็นวันที่ที่ฝนฟ้าพายุมาเนี่ยผมไม่สามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะครับผมเป็นภาระพี่เขาแน่ๆนะครับผมผมก็เลยไม่ตามพี่เขามาดีกว่าเดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อนดีกว่าแล้วค่อยมานะครับนี่นะครับ แผนดูกันชัดๆตรงนี้นะครับนี่ต้นน้อย นี่นะครับขึ้นกันเต็มไปหมดเลยเขียว ชอุ่มเลยนะครับผม ยังไงผมผมฝากด้วยนะราคาข้าวนะครับ ถ้าช่วยกันดูแล้ว กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์กดอะไรได้กดกดเข้าไปก่อนนะครับผม เพื่อให้มันไป ไปให้มันไกลกว่านี้นะครับผม สุดลูกหูลูกตานะครับ อยากให้ราคาข้าวมันขึ้นจริงๆนะครับผมเกษตรกรเขาจะได้มีรอยยิ้มนะครับเขาจะได้มีกำลังใจนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกวันนี้ข้าวของมันแพงหมดนะครับ ทั้งค่าแรงค่ายา ค่าน้ำมัน แต่ค่าข้าวที่พวกเขาทำ มันก็ต้องสมเหตุสมผลกันนะครับผมอยากให้ข้าวมันขึ้นนะครับผมเพราะข้าวนี่เป็นปัจจัยหลักนะครับมันเป็นอาหารนะครับ ยังไงเราไม่มีข้าวกินไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องเห็นใจนะครับ บุคคลเหล่านี้นะครับที่เขาทำกันด้วยนะครับผมเหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ อยากให้เขาได้สิ่งตอบแทนที่มีคุณค่ากับพวกเขาบ้างนะครับผม ตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขานะครับ ก็คือราคาข้าวนี่แหละครับผมจะให้เขายิ้มจะให้เขามีกำลังใจจะให้เขาทำต่อไปจะให้เขาสู้ต่อไป พวกคุณก็ต้องขยับราคาข้าวให้เขา ได้มีกำลังใจกันต่อไปนะครับผม บรรยากาศดี แสงแดดอ่อนๆนะครับบรรยากาศดีเลยแสงแดดอ่อนๆแล้วก็ ทิวชายทุ่งนะครับ นู่นนะครับผม ลึกๆไปนู่นๆๆนะครับเป็นแนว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 บรรยากาศดีมากครับอากาศก็ดีนะครับผม ยังไงวันนี้เซี่ยนพระเครื่องกับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวต้องจบกันไปเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วผมก็จะ ยังติดตามต่อนะครับผมยันถึงวันที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะครับผมแล้วก็ เขามาหาปลา เขามาตีหนูตีหนูก็คือดักหนูจับหนูอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมตามเข้ามาอีก ไม่เป็นภาระพี่เขาก็เป็นตัวถ่วง <laughs> แต่ก็พี่เขาเมตตากันทุกคนนะครับแถวนี้เอาว่าให้ผมมาถ่ายทำได้นะครับพี่หมูโดยเฉพาะพี่หมูนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขามามาหาปลาบ้าง มา ตีหนูบ้างแล้วก็ มาสูบมาสูบน้ำ เข้านานะครับเพราะว่าตอนนี้ มันมันแห้งอย่างนี้เดี๋ยวเขาต้องมาสูบอีกนะครับแล้วก็พอถ้าเกิดมันเยอะไปก็มา สูบออกผมคงได้ได้ติดตามมาถ่ายทำให้นะครับผมเพราะว่าพายุมันคงไม่เข้าแล้วผมก็ไม่อยากให้มันเข้านะครับเพราะว่าตอนนี้พี่เขาไม่ต้องการน้ำขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวให้มันขึ้นอีกหน่อยนึง แล้วก็ แล้วตอนที่ว่าจะมา ถ่ายทำตอนสูบน้ำนะครับถ้าถ้ามีโอกาสจะได้เจอกับ พี่อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เคยทำมอไซค์ร่วมกันนะครับที่เคยที่เคยพูดคุยร่วมกันนะครับพี่เสิร์ชนะครับพี่เสิร์ชบางปะอินนะครับผมน้าพี่เสิร์ชจะอยู่อีกนู้นนะครับผมพี่เสิร์ชจะมีท่ออยู่ตัวหนึ่งครับท่อสูบน้ำอยู่ตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าท่อซิ่งนะครับตอนแรกผมก็นึกว่ามันมันเป็นท่ออะไรมันคือท่อสูบน้ำเข้านานะครับแต่พี่เสิร์ชอ่ะเขาได้ออกแบบแล้วคิดค้น ต่อตรงจากตรงหัวมานะครับแต่ยัง ยัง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 ไม่เห็นพี่เขานะครับผมนี่เป็นภูมิปัญญาของพี่เขาเลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดวันสูบน้ำยังไงโชคดีเจอเขาแล้วเดี๋ยว ผมได้ไปถามรายละเอียดเจาะลึกกับไอ้ท่อซิ่งมาให้ดูอีกทีนึงแล้วก็ได้ถ่าย ทำตัวท่อตัวนี้ให้ดูอีกทีนะครับว่า ว่ามันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงนะครับผมวันนี้จบไปกับนี่ครับบรรยากาศแบบนี้ ทุ่งนาแบบนี้ ผมเห็นแล้วประทับใจ และยังไงเดี๋ยวเจอกันติดตามผมด้วยนะครับช่องเซี่ยนพระเครื่องนะครับยังไงก็มีทั้งเรื่องราวของพระเครื่อง แล้วก็ อี พี การทำนานี้นะครับผมแล้วก็มีเลขเด็ดเลขดังในทุกวันที่ สิบหกแล้ววันที่หนึ่งแต่ผมจะทำคลิปออกมาก่อนนะครับผมจะมีการจุดธูปเสี่ยงโชคอะไรหรือไปขอ เซียมซีจากวัดไหนอันไหนดังๆนะครับผมจะตามไปถ่ายทำถ่ายทอดนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆังกด กดอะไรก็กดนะครับกดให้มันกดให้มันเถอะ กดเพื่อนเพื่อนด้วยนะเพื่อนต้องการต้องการผู้ติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอันนี้คือกำลังใจผมนะครับฝากฝากกดด้วยนะครับอย่างน้อยก็กดกดเข้าไปให้ผมหน่อยนะครับผม วันนี้กราบลาไปก่อนนะครับด้วยบรรยากาศ ทุ่งนาชิวๆแบบนี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ว่าจะเป็นเรื่องราวของพระเครื่องแล้วหรือยังนะครับผมแต่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยเพราะมันอีกตั้ง สามสี่ เดือนนะครับจะค่อยๆมาเก็บเรื่อยๆนะครับวันนี้กราบลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับเดี๋ยวไปสอยของฝันนะครับก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ